สวัสดีครับผมพบกับดล Channel ครับ นี้จะพานานามา รับชมนะครับว่าผมเลี้ยงอะไรบ้างนะครับเลี้ยงอะไรบ้างปลูกอะไรบ้างครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับวิธีการขายนะครับว่าขายยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยครับผมว่า จะเลี้ยงยากหรือจะขายยากครับผมไปดูครับผม นี่ครับผม โอ้ขอโทษครับผมนี่ครับอย่างแรกนะครับผมเป็นนกกระทานะครับ อันนี้เป็นนกกระทาประมาณ ออกได้กี่วันวันนี้ประมาณ4วันครับนกกระทาประมาณ4วัน ก็ให้อาหารเป็นอาหารเม็ดอาหาร ไก่เล็กนะครับแต่บดแล้ว ถุงนี้ก็ ให้ไปแล้วครับรุ่นหนึ่ง50-60 ตัว พวกนี้จะอยู่ประมาณ130 ถึง 150 ตัวนะครับแต่ยังไม่นับเพราะว่า <laughs> มันตัวเล็กอยู่มันนับยากครับผมนี่ก็ประมาณ130 ถึง 150 ตัวนะครับผม เพาะชุดนี้นะครับผมนี่ครับ อันนี้ตู้ฟักนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับสามารถสั่งได้นะครับผม 2,000 บาทครับต่อตู้นะครับผม ก็มีตู้ให้เสร็จเรียบร้อยแต่เป็นตู้เย็นมือสองนะครับที่พังแล้วไปหาซื้อเอา แล้วผมจะมาแปลงระบบข้างในนะครับผม ให้ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ยังไม่ทำความสะอาดเลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับ อุณหภูมิตรวจจับความชื้นครับผม โอเคครับผมสามารถสั่งได้นะครับผม แล้วก็ นกกระทานะครับผมอันนี้ก็ถ้าฟักนกกระทาก็ประมาณ16วันนะครับผม16วัน ฟักเสร็จปุ๊บออกมาเป็นตัวนั้นก็ประมาณอีก20กว่าวัน ฟักเขาเรียกอะไรอบใช่ไหมเขาเรียกเปิดไฟให้นี่นะครับผมไม่รู้เขาเรียกอะไร <laughs> เขาเปิดไฟให้นะครับเปิดไฟให้ประมาณสัก20วันนะครับผมพอขนมันเกือบเต็มหน่อย20วันก็เลิกเปิดไฟครับ พออยู่นี่ประมาณ20วันเสร็จแล้วก็เอาใส่กรงขุนนะครับผม อันนี้เขาเรียกกรงอนุบาลครับ บ่ออนุบาลก็ นี่ครับผมเดี๋ยวจับตัวหนึ่งเอาตัวไหนดีมับ นี่ครับก็ตัวเท่านิ้วโป้อยู่เลยครับผม ประมาณนี้นะครับผมนกกระทาครับตัวเท่านิ้วโป้เลยครับ อีก10วันก็เปลี่ยนสีแล้วครับผมขนก็เริ่มเกิดแล้ว อีก10วันก็ตัวใหญ่แล้วครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ได้6วันแล้วครับผม 5-6 วันแล้ว ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคอยไปดูนะครับผมเพราะว่าผมตอนนี้น่ะผมอยู่บ้านนะครับไม่ได้อยู่สวนอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ก็ บ้านผมนะครับผมจะพาไปสวนนะครับผมจะไปพาไปดูรุ่นกลางกับรุ่นใหญ่นะครับผมแต่ตัวนี้ มันจะเป็นรุ่นเล็กนะครับผมพาครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ ตอนนี้ผมอยู่บ้านนะครับผมพอดี ไอ้ฟาร์มผมนะครับไม่มีไฟนะครับถ้ามีไฟผมจะย้ายนกไปแต่มันไม่มีไฟครับผมก็เลยไม่ได้ย้ายก็ ทำนี่ไปก่อนนะครับผม นี่อีกอย่างหนึ่งครับ บัวสายนะครับผม บัวสาย ที่เขานิยมปลูกกันนะครับผมก็ลองปลูกไปแล้วพักหนึ่งครับขายได้ประมาณ 4-5 รอบแล้วครับผม ก็ นี่ครับกำลัง ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตักนะครับผมมันจะเป็นตะไคร่อย่างนี้ครับวันละครั้งตักวันละครั้งนะครับผม มันจะเป็นตะไคร่อย่างนี้ครับเราก็ทยอยตักนะครับตักวันละครั้งวันละครั้งนะครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมรุ่นนี้ก็จะขายแล้วครับพร้อมขายแล้ว พอดีมัน พวกนี้นะครับห้ามโดนแดดนะครับฝานี่ห้ามโดนแดดโดยเด็ดขาดนะครับผมเจอปัญหาแล้ว แดดซัดเข้าไป เน่าครับจะดูครับมันจะใบมันจะไหม้นะครับผมถ้าโดนแดดนะครับแนะนำว่าห้ามโดนแดดนะครับโดยเด็ดขาดเลยนะครับผม เราก็พยายามนะครับผมห้ามให้โดนแดดนะครับใบอะไรก็แล้วแต่ ห้ามให้โดนแดดนะครับผม ประมาณนั้นผมก็เลย ใส่ผ้านี้ลองดูแล้วครับไม่อยู่ครับผม เช็คดูแล้วไม่อยู่นะ นี่ครับผม ก็จะมี รุ่นนี้ครับรุ่นนี้คือพร้อมขายแล้ว รุ่นนี้ประมาณ2บ่อแล้วก็รุ่นนี้ครับ โอ้ย นี่ครับมันเกิดปัญหานี่คือ ใบมันไหม้นะครับแล้วมันจะพาเพื่อนเน่าไปด้วยนะครับผม ปัญหาผมเพิ่งเจอนะครับผมว่าโดนแดดแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะ ผมเพิ่งเจอนะครับผม แต่ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับผมเพราะว่า ทุกอย่างนะครับมันต้องเรียนรู้นะครับผม เดี๋ยว ขอปิดก่อนครับผม <laughs> ปิดยางนิดนึงครับผมโอ้ย ก็เขาว่าประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ก็ถ้าน้ำมันไม่ดีก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับผมถ้ามันเน่าอย่างนี้ครับ ผมก็จะเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนวันนี้แหละพรุ่งนี้ไม่เปลี่ยนวันนี้ก็วันพรุ่งนี้ครับเปลี่ยนวันนี้ก็ได้ครับถ้าดีนะ ถ้าให้ดีเปลี่ยนวันนี้ครับถ้าน้ำดูอาการแล้วบัวมันจะเริ่มเน่าเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนออกน้ำมันจะดีขึ้นนะครับบัวมันจะเกิดเติมตัวได้ดี ประมาณนี้ครับผมนี่ก็ มันจะเป็นรุ่นนี้เก็บแล้วก็รอรุ่นนี้ครับแล้วก็มันจะมาเป็นรุ่นนี้ ก็จะมีวนกันไปครับผมนี่ครับกำลังออกแต่ต้องตักทำความสะอาดครับผมยังไม่ได้ทำนะครับวันนี้ พาน้ามาชมก่อนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดู ทุ่งนาครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม ครับผมนี่นะครับ <coughs> นี่นะครับผมเป็น นกกระทา หนุ่มๆนะครับผมนี่ก็ เลี้ยงในบ้านนะครับกลางน้ำเลย กลางน้ำกลางน้ำ อันนี้ก็ ลงนะครับผม นกกระทานะครับฝั่งนี้ก็ประมาณ60ตัวครับออกก็ประมาณ50กว่าฟอง60กว่าฟองครับผม ต่อ ครั้งนะครับผม ต่อวันนะอันนี้ก็ไม่ได้เก็บ2วันแล้วก็ประมาณ100กว่าฟองครับผม ก็เก็บขายไปเรื่อยๆครับนี่ก็เป็นนกกระทาเขาเรียกนกกระทา ยังไม่หนุ่มนะครับผมกำลังจะเกือบแล้ว ขนมันเกือบจะเต็มแล้วมันเปอร์เซ็นต์ ขนมัน ยังไม่ร้อยนะครับผมมันก็ผสมกันอยู่ รอสัก อันนี้ก็เกือบ30วันก็รอสัก40วันครับมันจะเต็มวัย40วันนะครับเต็มวัยอันนี้ก็ประมาณ สัก20กว่าวันเกือบ30วันแล้วก็ครึ่งทางแล้วครับผมนี่ก็เริ่มโตกันแล้วครับ นี่พวกนี้ก็ เริ่มโตกันแล้วเดี๋ยวจับให้ดูสักตัวครับผมว่านกกระทาถ้า รุ่น20วันมันจะเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับผม นะครับผมถ้ารุ่น20วันนะครับประมาณนี้20กว่าวัน ประมาณ25 26ประมาณนี้เกือบ30วันครับประมาณนี้ครับผม เกือบ30นะครับมันก็เกือบโตแล้วครับผม แต่นี้ปล่อยไว้ไม่ได้บินเลย ตัวเล็ก ก็ใส่กรงแบบตัวใหญ่นี่ไม่ได้นะครับมันจะพวกนี้มันรุ่นนี้มันจะรอดไม่ได้แล้ว แต่มันจะมีรุ่นเล็กๆกว่านี้ครับ มันไม่สมบูรณ์นะครับมันก็สมบูรณ์เป็นชุดใหญ่ๆ ไปนะครับผม นี่ครับผมโอ้นะจะบินโอเค อันนี้คือรุ่น กำลังถ้าจะเนื้อก็รออีกสัก 2-3 วันนะครับผม เนื้อเขาจะเลี้ยงขายอยู่ประมาณสัก30กว่าวัน35วันจะเลี้ยงขายเนื้อกันนะครับ35-40วันแล้วแต่ ส่วนไข่นี่เขาขายไข่ก็อยู่ประมาณสัก40กว่าวัน โดยประมาณนะครับผม40กว่าวัน ให้ดูครับ เดี๋ยว พวกนี้จะต่างมากครับพวกนี้จะประมาณ4ตัวโล ถึงไหมเดี๋ยวดูก่อน เอามา มันชอบจิกมือครับพวกนี้วับ <laughs> อันนี้เอ้ยเนาะ รอมันจับมันปั๊บนี่ครับโอ้โห นี่ครับผม ตัวนี้จะต่างกันมากครับ ต่างกันไหมครับ ตัวนี้จะเกือบ4ตัวโลเลยครับผม เกือบ4ตัวโลเลยครับโอ้ยออกมาแล้ว อย่าบิน เออ ไปเก็บคืนก่อน ลงเล่นน้ำไปหนึ่งตัว เอ้ยมานี่ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นกกระทานะครับผม ถ้าเลี้ยงดีๆก็ โอเคครับ พออยู่ได้ครับรายได้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ พอประทัง ไม่เป็นไรครับนกกระทาแก่แล้วโดนตกน้ำนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เจ็บมือเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับนกกระทาเลี้ยงไม่ยากครับผมให้อาหารไก่ไข่ ของผมนี่ตกเดือนนะนก กี่ตัว นกไข่ประมาณ60ตัว 60-70 ตัวก็ใช้ประมาณ2ถุงต่อเดือนครับโดยประมาณโดยเฉลี่ย พวกนี้ก็ ยังไงหรอ มัน อยู่ที่เรานะครับผมว่า เราต้องการจำนวนไข่มากเราก็ต้องลงทุนมากนะครับผม นกนี่ผมจะเอามาเพิ่มนะครับกรงนี้ผมกรงนี้ทำใหม่นะครับผม กรงนี้ทำเก่าแต่ก่อนก็จะตะข่ายรูนี่ครับเป็นตัวกั้นนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นไม้แต่ นกที่ผมเอามาคือ มันมีรุ่นที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับมันมีรุ่นที่ ตัวเล็กออกมาแล้วพอดีผมไม่ได้ทำกรงอนุบาลไว้ ผมก็เลยต้องอนุบาลในกรงนี้ผมก็เลยแก้ครับ แก้ก็คือใส่ตะข่ายไปก่อน รอสัก พวกนี้ก็เริ่มรอดไม่ได้นะครับเป็นบางตัวแต่ก่อนมารอดได้ทุกตัวครับนี่ก็ผ่านประมาณ6วัน7วัน มันก็เริ่มรอดไม่ได้นะครับผมเป็นบางตัว <laughs> มันก็เริ่มรอดไม่ได้ประมาณครึ่งนึงละเหลืออีกครึ่งนึงก็รอให้มันโตครับเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่ไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าผมไปเอานกผู้มาตอนผมเอานกผู้มาลงผสมได้ประมาณอาทิตย์นึง ผมก็ลองเก็บดู200ฟอง ออกแค่60ตัวนี่ครับนกมันไม่สมบูรณ์ ผมลองชุดถัดไปผมทิ้งไว้สักอาทิตย์นึงเป็น2อาทิตย์ ผมลองเก็บมาฟักดูสัก150ฟองออก138ตัว138ฟองนะครับผมไม่ อัตราไม่ออกแค่10ฟอง ก็ตายไป8ตัวเลย130โดยประมาณนะเฉลี่ยเอา ไปครับผม ก็โดยประมาณนี้ครับผม รายได้ก็ถือโอเคครับนกกระทา พาไปดูนู่นครับ หนูนะครับผมนู่น นี่ก็ปลูกคลองปลูกผักเป็นคลอง นี่ครับผม เป็นคลองนะครับ พาไปดูพาไปดู โอ้ย นี่นะครับผมเป็นโซนบ่อขุนนะครับแต่ช่วงนี้เขาเรียกไง ผมทำอะไรใหม่ๆเยอะเกินนะครับผมถ้าไม่ได้ทำนกกระทาเพิ่มไม่ได้ปลูกบัวนะครับก็ จะเล่นอันนี้ต่อนะครับแต่พอดี ทำนะครับอันนี้ก็บ่อชำรุดไปก็ซ่อมอันนี้ยังไม่ซ่อมนะครับ ไปพรุ่งนี้ครับนี่เป็นหนูรุ่นนะครับ หนูนี้ก็หนูประมาณ2 เดือนเดือน2 เดือน เขาเก็บผมก็ยังงงอยู่เขาเก็บขาย3 เดือนกันได้ไงของผมเก็บ4 เดือนหมดเลย นี่ครับผมนี่ไซส์พวกนี้ก็อยู่2 ตัว ไม่ค่อยมีคู่เท่าไหร่ เอ้า นอนอะไรตรงนี้ขึ้นแล้วลงไม่ได้เหรอ ปีนครับผมใช้ตะข่าย2 ชั้นไง นี่ครับ แล้วมันขึ้นมาแล้วมันลงไม่ได้ทำไมเนี่ย ดีจะไม่ตาย ออกไป ลงไปไป โอ้ย กูเลี้ยงหนู เลี้ยงหนูเลี้ยงควายว่าโง่ใช่ไหมไอ้ มันปีนอย่างนี้ครับหนูน่ะ กรงมันยังไงมันก็ปีนขึ้นได้ครับ ก็ ไล่กันไปเอาไป ลงไป โอ้ย ลงไป ลงไปได้แล้วลงไป เอาออกไปหนึ่งตัว เอาไป เอาไป ต้องให้มันโดนอย่างนี้ครับสักครั้งเดี๋ยวมันก็กลัว ลงไป ลงไป ยังไม่ลงอีก ยังอยู่ยังไม่ลง ลงไปทำไม นี่ครับ วันกรงที่เจาะไม่ได้ก็ ตีงี้ครับเจาะได้ไม่เป็นไรครับ แต่ขายแล้วมีพอเลี้ยงรุ่นนี้เสร็จปุ๊บเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเรื่อยๆนี่ครับผมอันนี้หนูประมาณ2 เดือนพอดี โดยเฉลี่ยนะประมาณ2 เดือนพอดี เอ๊ะ2 เดือนกำลัง2 เดือนครบกำลังครบ2 เดือนเป๊ะๆกำลังครบอันนี้คือหนู4 เดือนนะครับผมหนู4 เดือน กรงมันก็จะดูรกๆหน่อยแต่ก็ผมให้หญ้าเป็นหลักนะครับช่วงนี้เงินค่ายางหมากแพงหนู4 เดือนครับผม โดยประมาณนะหนู4 เดือน พวกนี้ก็จะชั่งได้ประมาณครึ่งโลตัวใหญ่นั้นก็ 7-8 ขีดครับผม7 ขีด 7 ขีดนะตัวนี้ตัวที่นั่งอยู่นะหันหน้าไปทางผมนะครับตัวกลางกล้องนะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก7 ขีดแล้วครับ ขีด7 ขีด 8 ขีดอะถ้าเลี้ยงอีกสักเดือนก็8 ขีดครับผมพวกนี้จะเป็นหนูเนื้อโดยตรงเลยนะครับผม นี่ครับผม ผลงานเขาลูเบลเลอร์ ลูเบลเลอร์เลยครับผมเขาเจาะอย่างนี้ครับแต่ พวกนี้จะกันหนูประมาณเดือนครึ่ง หนูเดือนนิ้วหนึ่งนี่หนูเดือนครึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งนี่ประมาณเรากัดแค่ครึ่งเดือนครับเนี่ยเราใช้ตะข่ายอันใหม่ให้มันอยู่ได้ แค่ประมาณ ครึ่งเดือน15 วันพอถัด15 วันมันเจาะรูยังไงมันก็ออกไม่ได้ครับ มันจะเจาะออกมาแน่แหละแต่ของผมมันจะเป็นถ้าเป็นตะข่ายที่มันเล็กกว่านี้นะครับผมที่เขาเป็นถักเองนะครับ ถักให้มันเหลือครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ยาว2 นิ้วนะครับจะพอดี เขาถักนี้เน้นๆประมาณนี้ครับผมถักครึ่งนึงแต่ตรงกลางไม่มีนะครับมันจะพอดีนะครับ เห็นเขาถักเองใช้เองกันแต่ของผม พอดี ผมเริ่มต้นนี่คือปัญหาคืออยู่กับผมเลยนะครับผมแก้อยู่กับผมเลยผมไม่ได้ไปผม คือยังไงล่ะ ผมไม่ได้ไป ศึกษาอะไรจนมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็เริ่มทำเลยแล้วก็แก้เองเป็นเอง รู้ทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับผมก็ศึกษาใน YouTube บ้างนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ ส่วนมากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองทั้งนั้นครับผม นี่ครับระบบน้ำนะครับโอ้ เลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างครับนี่ครับ กำลังนอนกันอยู่เลย ระบบน้ำก็เป็นจุกน้ำสเตนเลสสามารถสั่งได้เช่นกันครับผมจุกน้ำสเตนเลส มีขายครับผม ดูเดือดดูเดือดอันนี้คือ สลับพ่อนะครับผมพอดี หนูผมเป็นหนูใหม่เป็นหลักนะครับหนูเก่าไม่ค่อยมีละก็เนี่ยสลับหนูมันจะเป็นอย่างนี้ครับอาการ คือ ตัวเมียนะครับถ้าตัวเมียจริงๆนะมันจะปัดขี้ให้ปัด พวกเศษอาหารเศษอะไรนะครับประกองไว้กับตัวผู้นะครับ กันครับคล้ายๆเป็นกำแพงนะครับผม นี่ครับอย่างนี้เห็นไหม มันจะไม่ยอมนะครับเนี่ยมันกอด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 มาให้ตัวผู้มันนั่งอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม มันจะกินน้ำไงวะมันกวัดไปกองตรงน้ำ <laughs> นั่น ของแท้เขาจะเป็นอย่างนี้นี่ ผมสลับทุกบ่อเลย เมื่อวาน แต่ก็คงจะติดละบ้างแล้วมะ ลงผสมมาเยอะแล้วน่าจะได้สักตัวแล้ววะ <laughs> อันนี้เป็นหนูเนื้อ พอดี นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหนูแยกคอกนะครับมีลูกเห็นลูกไหมครับ บ่อวันนี้บอกไม่ได้ใส่แกบนะครับ ลืมครับผม ก็ประมาณนี้ครับอัตราหนูอยู่วันนี้ประมาณ50บ่อนะครับผมนี่ หนูผมก็อยู่ประมาณ50บ่อนะครับ จะหมุนรอบตัวประมาณนี้50บ่อ แล้วก็บ่อนู่นอีก8ถ้าทำกับอีกเพิ่มก็เป็น60บ่อนะครับแต่ เรารอนิ่งก่อนครับรอเกี่ยวข้าวก่อน เพราะว่าถ้าเกี่ยวข้าวปุ๊บมันจะยังไงล่ะ ช่วงนั้นมันจะขายดีนะครับผมเราจะดิ้นได้สบายตัวนะครับตัวนี้มัน คล้ายๆว่าเราต้องเซฟตังค์ไว้เผื่อมันด้วยครับ ก็หนู ก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวอะไรกิโลละ200 บาทนะครับผม หนูก็หนูเนื้อกิโลละ200 บาทถ้าพ่อแม่พันธุ์นะครับผม พ่อแม่พันธุ์ตัวละ300ครับผม ตัวละ300นะครับชุดหนึ่งนะครับผม900 บาท900 บาทนะครับผมชุดหนึ่ง900 บาท ประมาณนี้ครับผม ก็หนูก็ส่วนมากก็จะเป็นหนูรุ่นหมดเลยครับผมเอาหนูรุ่นลงเกือบ20 30 40 ตัวครับผมนี่หนูรุ่นกัน พวกนี้จะเป็นหนูใหม่หมดครับหนูเก่าจะมีแค่1 2 3 4 4 บ่อครับนอกนั้นจะเป็นหนูใหม่หมดเลย นี่ก็บ่อว่างปล่อยว่าง2 3 4 บ่อ รอหนูแยกคลอดถ้าเผื่อได้แยกครับถ้าตัวไหนไม่ค่อยเชื่อง ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนฟาร์มผมก็เป็นประมาณนี้ครับผมก็ นะสนใจนะครับสามารถทักแชทหรือไลน์มาได้นะครับผมว่าสนใจ สอบถามวิธีการเลี้ยงหรือ อุปกรณ์ใช้เช่นนะครับตู้ฟักนกกระทานะครับเราก็มีทำส่งนะครับตู้ฟัก แล้วก็ จุกน้ำหนูสเตนเลสนะครับมีตู้ฟักจุกน้ำหนูสเตนเลสก็จุกน้ำหนูนะครับอัตโนมัตินะครับที่เป็นทองเหลืองครับก็มีให้นะครับผม ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย